อ่าสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็ ไปเซเว่นมา ได้นม โมจิหยดน้ำหยดน้ำโมจิหยดน้ำนะโมจิหยดน้ำนะ อืมสีชมพูตลาด <laughs> โอ้ยพ่อหมูชอบสีชมพู มาดูกัน จะเป็นไง อืมสีชมพูตลากนะตลากเลยบอกเลย อืมแกะแกะ ไอ อืม เปิดฝามา รู้ มีอะไรเอ่ย ผงถั่ว ถ้าจำไม่ผิดนะมันคือผงถั่ว อืม อันนี้ก็จะเป็น อืม เห็นเขาว่ามันจะคล้ายกับ น้ำตาลทรายแดงบ้านเราเลยรสชาติคล้ายๆน่ะมันเฉาก๊วยอ่ะ อืมแล้วก็จะมี น้ำเปล่าไม่ใช่โมจิใสๆก็เรียกว่าโมจิก็โมจิ อืมต้องมีช้อน แกะมาแล้ว ใช้ๆ มันเป็นไส้ใสอ่ะมันเป็นไส้ใส อืม เหมือนวุ้นบ้านเราเลยอ่ะ วุ้นใสๆวุ้นใสๆ โอ้ อืม อืม เหมือนจะหก ต่อไปก็คล้ายๆถั่ว ชงงบ โรย โรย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  โรย อืม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เอียงไม่ได้เอียงแล้วหก กินเยอะนิด อืม อืมคล้ายๆวุ้นบ้านเราอ่ะ อุ้ยโอ้ อืม ขนมอะไรอ่ะ มันกินลำบาก เฮ้ยมันพริกด้วยอ่ะ อืม อืม เหมือนเป็นถั่วนี่ไม่ได้อ่านฉลากนะ ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆไม่ได้อ่านอะไรเลย แกะแล้วกินเพียวๆน้ำเหมือนน้ำเฉาก๊วยจริงๆด้วย แต่เนี่ย ไม่แน่ใจว่า เป็นถั่วหรืออะไรนะใครรู้คอมเมนต์ด้านล่างนะ อืม แต่เป็นวุ้นใสๆวุ้นไม่มีรสชาตินะ อืม อืม อืมอืม อืม ได้อยู่ได้อยู่ มันจะแปลกใหม่นิดนึง อืม แปลกใหม่อยู่นิดนึง อืม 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 ชิ้นโตๆอืม น้ำอ่ะ อืม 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 อาจจะมีเสียงฟ้าร้องนะฝนตก อืม อืม หวาน หวานแน่ๆ อารมณ์คล้ายๆกินเฉาก๊วยอ่ะ เฉาก๊วยอะไรนะ ใส่น้ำตาลแดงด้วยอ่ะ อืม เดี๋ยวน้ำมันทิ้งจะได้ อืม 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 <laughs> อืม อร่อยนะกินมันเบื่อแล้วหวานอร่อยนะถ้าคนชอบกินหวานอร่อยอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันรอบหน้า ว่าจะมีอะไรของเซเว่นมากินอีก กินเรื่อยๆ <laughs> ไปแล้วพ่อหมูไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย